Welcome to another reaction video about Thailand today. This one here, the focus is what are some examples? What are examples of Cambodian cultures that copy from Thailand? And that's what the title basically does say. Or it is, yeah, Cambodia, they can't accept when people compare their culture uh, to Thailand. And they have got, they have got it uh, from Thailand. Uh, so I'm gonna watch the video to get more of an idea. I have got the captions in English, as you can see, uh, so I can understand what is being said in the video. And you can leave your additional comments uh, below to let me know more about it. And as you can see, uh, the original, uh, that's Thailand, that's Cambodia. So, okay, they're having a comparison, which is interesting. And I think, yeah, this must be like movies. Okay, let's go right into it.
เป็นคำถามที่ชาวโลกตั้งข้อสงสัย จากกระทู้คำถามที่ว่าตัวอย่างที่วัฒนธรรมกัมพูชาที่ลอกเลียนแบบมาจากไทยมีอะไรบ้าง
Copy, yeah. Yeah, what did they copy from Thailand?
สวัสดีครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ แล้ววันนี้ทางเราก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ
Oh.
เรายังอยู่กับเรื่องราวระหว่างไทยและเขมรเช่นเคยนะครับ โดย อี พี นี้
I've seen that before. Uh, or, I mean, I've done the videos. I've done some reactions on the costumes. Uh, yeah, the styles of the costumes that are very, very, very similar. Oh, wow.
ครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวระหว่างไทยและเขมรเช่นเคยนะครับ โดย อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวของชาวโลกที่ได้เข้ามาตั้งกระทู้คำถามว่า ลองยกตัวอย่างวัฒนธรรมกัมพูชาที่ลอกเลียนแบบมาจากไทยมีอะไรบ้าง
Hmm.
ซึ่งจากกระทู้คำถามดังกล่าว ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปหลากหลายแง่มุม
Wow.
และพร้อมกับแสดงหลักฐานที่ทำเอาชาวเขมรหัวร้อนไปตามๆกันเลยทีเดียว
There's, there's a lot.
แอดมินจึงขอหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันโดยกระทู้คำถามดังกล่าวถูกตั้งขึ้นบนเว็บไซต์คอร่าเช่นเคยครับ
Wow. Okay.
แล้วชาวโลกจะมีมุมมองเช่นไรนั้น รับชมไปพร้อมๆกันกับ อี เอส News กันได้เลยครับ
Wow.
ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวโลกท่านแรก เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแปะหลักฐานรูปภาพว่าชาวเขมรลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทยอย่างไรบ้างนะครับ
Wow.
ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวโลกท่านนี้กันเลยครับ ผมอยากจะบอกว่าโบกาตอและ
Oh. Yeah, some of them I'll pause on 'cause I just wanna take a look at, yeah, re the really interesting, the really interesting images. Okay, wow.
They definitely look very, uh, very similar, but yeah, the, the images themselves look very like historic and like there's meaning. Yeah, there's some meaning behind them.
เริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวโลกท่านนี้กันเลยครับ ผมอยากจะบอกว่าโบกาตอและกุนขแมร์นั้นคือศิลปะการต่อสู้ที่กัมพูชาไม่เคยมีใครรู้จัก เพิ่งสร้างจากหนังไทยเรื่ององค์บาก
Okay.
จากนั้นปรมาจารย์โบกาตอให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว South China Morning Post ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ และอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย นอกจากนี้ยังมีเอกสารหนังสือมากมายที่กัมพูชาพยายามเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต
Wow.
เพื่อทำให้ผู้คนทั่วโลกเข้าใจผิด และนี่คือรายการบางส่วนของฉัน หลังจากนั้นชาวโลกท่านนี้ก็ได้แปะรูปแสดงหลักฐานว่าชาวกัมพูชาลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทยและมวยไทยอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากโพสต์นี้นะครับ ชาวเขมรก็ได้มาตอบกลับว่าโบกาตอเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้แบบขอม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีที่
Okay, I'll just move that, take that off for now. So uh, I'll read this out. Uh, this is like kind of, yeah, reading this out in English, so you know I'm taking this in, uh, this information. He says that while regional sports, sports such as Muay Thai, Thai boxing, are famous throughout the world, their origins come from Bokator. This is because the Khmer Empire covered vast swat, swat, I don't know how to say that word, <laughs> uh, of South Asia, including parts of Thailand. Okay. In the twelfth and thirteenth century, I'm trying, yeah. And it says uh, Bokator is the original. Okay, so that's the information we take in. Or that's what they're claiming. They're, they're claiming it to be original. But is it? Is it? That's the question.
โบกาตอเป็นเพียงศิลปะการต่อสู้แบบขอม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีที่ขอมใช้ ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับมัน และมันไม่ใช่ศิลปะการป้องกันตัวของไทย ทุกอย่างถือเป็นอาวุธ ดังนั้นศิลปะการป้องกันตัวด้วยมือ ไม้ อาวุธ จึงมีท่าทางเหมือนกัน ก่อนหน้านี้หากคุณต้องการเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัว คุณต้องแยกตัวออกไปอยู่ในป่าหรือซ่อนตัว นั่นแหละจึงทำให้ไม่มีใครได้ดูหรือออกอากาศถ่ายทอดเหมือนที่ไทยทำ และส่วนใหญ่ใช้ในกองทัพตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนปัจจุบัน ดังนั้นอย่าพูดเรื่องไร้สาระโดยไม่มีข้อพิสูจน์เกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมร จากความคิดเห็นนี้ชาวต่างชาติก็ได้มาตอบกลับว่า คุณกำลังบอกว่ามวยไทยเพิ่งโผล่ออกมาจากอากาศงั้นเหรอ จากเม้นนี้ชาวเขมรคนเดิมก็ได้มาตอบกลับว่า ไม่ใช่ แต่เห็นได้ชัดว่ามาจากเขมร ทำไมคุณถึงคิดว่า
Oh. Again, take a pause of this. This is like for the box boxing. All right. I just wanted to look at some of those, a uh, bit more, bit more look into those images. Wow.
ไม่ใช่ แต่เห็นได้ชัดว่ามาจากเขมร ทำไมคุณถึงคิดว่าศิลปะการป้องกันตัวนี้มาจากเขมร ทำไมคุณคิดว่าพวกเขาอาจจะสร้างมันขึ้นมาเองไม่ได้งั้นเหรอ ทำไมคุณถึงคิดว่าพวกเขาได้รับมันมาจากคุณในวงเล็บไทย
Hmm.
จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรก็ได้มาตอบกลับอีกว่า นักชาตินิยมไทยเป็นคนโง่เขลาและทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
Hmm.
เช่นเดียวกันกับชาวเขมรท่านนี้ครับ เขาได้มาตอบกับความคิดเห็น ว่า
Oh yeah, wow.
กุนขแมร์มีมาก่อนคนไทยทั้งประเทศ ฉันหวังว่าคุณจะรู้ว่าศิลปะทั้งเก้าแขนงมีต้นกำเนิดมาจากเมียนมาหรือกัมพูชายุคอังกอร์ และไม่ใช่การลอกเลียนแบบมาจากมวยไทย
Wow. That's some history. That's way back.
จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรก็ได้มาตอบกลับอีกว่า
Wow.
และศิลปะของทั้งสองประเทศก็ไม่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันกับมวยไทยเลย มันแปลกมากเมื่อพวกเขาอ้างว่าไทยเป็นต้นฉบับ จากความคิดเห็นนี้นะครับชาวไทยก็ได้มาตอบกลับว่า
Hmm.
กัมพูชาชอบคัดลอกและแก้ไขจากสื่อไทย ชาวเขมรท่านนี้ก็ได้มาตอบกลับแบบไม่ยอมเลยนะครับ เขากล่าวว่า ขอเชิญเยี่ยมชมนครวัดที่ประเทศกัมพูชาที่แสดงศิลปะกุนขแมร์หรือโบกาตอบนกำแพงนครวัดนี่จะแสดงที่มาของกุนขแมร์ได้อย่างชัดเจนและรู้ว่าใครลอกใครครับไปต่อกันที่ความคิดเห็นท่านถัดมาเลยนะครับ
Okay.
ความคิดเห็นนี้น่าจะเป็นชาวไทยนะครับ เขาได้กล่าวว่า เลข ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ด
All right. So I won't read all that, but I'll take it in. I'll take it. I will read it, but you know, not to you. <laughs> Just I'll take in that inf- all the information that this says. Okay. Just to get the, just yeah, I'll take that in. Just the key points. All right. Yeah, they're like comparing like Japan adopted the Chinese culture and changed it. So yeah, that's they're saying that's the Thai national costume. Wow.
Okay. Interesting. Uh, 'cause they're talking about, yeah, how, uh, yeah, they go to go back hundred twenty years ago for the king of Thailand <laughs> feel embarrassed. Ooh. Okay. Yeah, I just uh, wanted to take all, all of that in. But it's good. I like how he put some text uh, that is English and I take it in, uh, that information.
กล่าวว่า เลข ยี่สิบ สามสิบสี่สิบ
Mm.
ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ ในภาษาเขมรเป็น คำยืมมาจากภาษา
And the part there, yeah, it was just that um, in that time, Thailand wasn't part of the Khmer Empire. Okay. And so, yeah, they're kind of saying they included it as part of it. Or, yeah, like Thailand's culture from that time when Thailand wasn't part of that, that empire. Okay. I think I'm getting that somewhat correct anyway. <laughs> uh, let me know all the details in the comments. But yeah, I like that piece of information to take in.
ไทย พระราชวังขอมลอกเลียนแบบมาจากไทย
Mm.
และสร้างใหม่ตามแบบสถาปัตยกรรมยุโรป
See, it goes back.
ไม่มีทางที่เขมรจะสร้างแบบเดียวกัน
Mm. A lot of years.
เช่นโขน โขนเป็นศิลปกรรมใหม่ที่ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อไม่กี่ร้อยปีมาแล้วในสมัยนั้น
Wow.
คือประเทศไทยไม่ใช่
Wow. Like, uh, so, uh, yeah, the focus is on them for a minute, but I like this spot here 'cause you, the, there's a face there. I this is a really cool uh place. Let me know what the name, what the name of this place is, 'cause that, that looks a really cool place to visit. That would be cool. <laughs>
ส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอม มีวัฒนธรรมแบบไทยมากมายที่เราพัฒนามาจากวัฒนธรรมขอมโบราณ
Okay.
เช่นเดียวกันกับญี่ปุ่น รับเอาวัฒนธรรมจีนและเปลี่ยนแปลง
Hmm.
เขมรรับเอาวัฒนธรรมไทยสมัยใหม่เข้ามามากมาย แม้ว่าจะเป็นขอมโบราณบริสุทธิ์ และสุดท้ายชุดแบบนี้ นี่คือชุดประจำชาติไทย ไม่ใช่แบบเก่าเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้ว กษัตริย์ของไทยรู้สึกอายที่ไม่อยากให้ฝรั่งเศสดูถูกเราว่าไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะสมสวมใส่
Hmm.
เราจึงประดิษฐ์ขึ้นใหม่ให้ดูดีในสายตาชาวตะวันตกและขอมรับมาโดยเชื่อว่าเป็นผ้า
Yeah, again, with the costumes, comparing Thailand to Cambodia, they look really the same, but you can see the differences. They're pointing out the differences right there. Wow. It's, it's like clearly, so if Thailand is the original, you see where they're getting their inspiration from. And if they don't give credit to Thailand, that that's not right. They're copying and stealing uh, their own ideas and creations. Hmm.
ขอมโบราณ ทั้งที่ประวัติศาสตร์มีอายุไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรก็รีบเข้ามาตอบเลยนะครับ เขากล่าวว่า ข่าวปลอมมากมายจากคนไทยที่เข้าใจผิด อาณาจักรขอมมีมายาวนานกว่าอาณาจักรไทยใดๆ จากความคิดเห็นนี้ชาวต่างชาติก็ได้มาตอบกับชาวเขมรว่า ข่าวปลอมมากเกินไปในกลุ่มชาตินิยมชาวเขมรที่เข้าใจผิด
No.
คุณคิดว่าอิทธิพลทางวัฒนธรรมเป็นของคุณเพียงคนเดียวงั้นเหรอ จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรก็ได้งัดหลักฐานเข้ามาตอบเช่นกันครับ เขาได้กล่าวว่า คุณได้รับแหล่งที่มาของคุณจากที่ไหนหรอ แต่ฉันสามารถบอกคุณได้ว่ากัมพูชาลอกเลียนแบบอะไรจากประเทศไทย ต่อไปนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่พิสูจน์ว่าไทยก๊อปปี้มาจากกัมพูชา ครับ จากนั้นเขาก็งัดรูปที่แปะอยู่บนกำแพงนครวัดมาอ้างต่อ
Yeah.
แต่อันนั้นจะจริงไม่จริง อันนี้แอดมินก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาเอามาโชว์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นชาวเขมรก็ได้มาตอบเม้นต่อว่าไทยลุกลานเขมรในปี
Wow.
หนึ่งพันห้าร้อย และขโมยวัฒนธรรมและกฎหมายไปมากมาย
Look at wow.
นาฏศิลป์เขมรถูกไทยขโมยไปในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย ไทยได้ขโมยหลายจังหวัดจากชาวมาเลและพวกเขาขโมยทางตะวันออกของเขมรทั้งหมดรวมถึงเสียมเรียบ แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาถูกบังคับให้ คืนดินแดนเป็นค่าปฏิกรรมสงคราม
After World War Two? Ah, okay.
และหลังจากนั้นชาวเขมรคนเดิมแล้วเขาก็มาตอบอีกว่า
All right.
เขมรจะบอกคุณว่าเมื่อไทยเข้ายึดเมือง หลวงเก่า
Oh, the tattoo.
พวกเขาขโมยกฎหมายเขมรทั้งหมดน่าจะเป็นความจริง
Oh.
น่าสนใจที่กษัตริย์ขอมชอบนางสนมไทย แน่นอนว่าพวกเขาสวยงาม ไปต่อกันที่ความคิดเห็นชาวโลกท่านถัดมานะครับ ชาวโลกท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า สิ่งที่ไทยอ้างว่าส่วนใหญ่เป็นงานสร้างสรรค์สมัยใหม่ที่คนไทยเพิ่งทำขึ้น แล้วกัมพูชาเอาไปอ้างโดยไม่ได้รับรู้เรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรกับไทย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ชาวกัมพูชายังอ้างว่าผลงานเหล่านั้นเป็นของตน และตำหนิคนไทยที่ขโมยผลงานเหล่านี้เมื่อ เจ็ดร้อย ปีที่แล้ว อย่างวัฒนธรรม งานเหล่านั้นจำนวนมากไม่มีอยู่ในสมัยโบราณล้วนถูกสร้างขึ้นในยุค
Wow.
ปัจจุบัน และไม่จำเป็นต้องย้อนไปถึงอดีต
seven hundred years.
ยกตัวอย่างชุดประจำชาติไทยและกัมพูชาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ก่อนที่ละครไทยจะไปโด่งดังในกัมพูชา
Okay.
เห็นได้ชัดว่าชุดประจำชาติไทยและกัมพูชามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้คุณสามารถดูได้ว่าชุดประจำ
So see, a lot of Thailand, a lot of Thailand's traditions, a lot of Thailand's creations, and just on this screen here, um, costumes. A lot of, that's why I say they're traditions, uh, because it's, it's the these costumes, but there's so many other things that's being pointed out in this video, showcased in this video. It's uh, the origins of Thailand, and uh, like I say, up to like seven hundred years ago and probably older as well. Uh, they just have a lot of their yeah original history, uh, Thailand, and you can see, and I say that through some of my other reaction, uh, videos, where there'll be some music and I point out their styles of the costumes.
Uh, and the sounds of their music too. Like, it sounds very original and their own. So when s- you see someone else doing it of another country, you're like, okay, this this uh, we see we see where your inspiration is. And yeah, that's from Thailand because you notice this as the style, um, and as I said, whether it be the costumes, whether it be the music, you you look at it and you think of Thailand.
ต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตาม
Mm.
ตอนนี้คุณสามารถดูได้ว่าชุดประจำชาติของกัมพูชาเป็นอย่างไร ล้วนลอกแบบมาจากดีไซเนอร์ไทยโดยมิชอบ ปัจจุบันกัมพูชาพยายามเผยแพร่ข้อมูลเท็จเหล่านี้ไปทุกที่ตั้งแต่ เฟซบุ๊ก ไปจนถึงสื่อต่างๆ เพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิด พวกเขาจะโชว์ชุดไทยและปักธงเขมรพร้อมแคปชั่น แต่งกายตามประเพณีกัมพูชาง่ายมากที่จะขโมยใช่ไหม
Mm.
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ร่วมกันในอดีต สิ่งนี้เรียกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ ประการที่สอง นิทานพื้นบ้านของไทยคัดลอกมาจากปกหนังสือจนเป็นเรื่องราว
Copyright. See?
จากนั้นชาวกัมพูชาก็อ้างว่าทั้งหมดเป็นนิทานพื้นบ้านของตนเอง
Mm. Wow.
ไม่ใช่ปัญหาทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ปัจจุบันชาวกัมพูชาใช้งาน
Mm.
สร้าง
Yeah, he's saying it's not only a cultural problem, but it's like literally it's copyright infringement, infringing on on their culture, which mm, it's to that level because he was talking about on books and stuff like that. Hmm. Wow.
ธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ปัจจุบันชาวกัมพูชาใช้งานสร้างสรรค์ของไทยอย่างเสรีอย่างผิดกฎหมาย
Hmm. And they use yeah,
นอกจากนี้ชาวกัมพูชายังอ้างว่าสิ่งนั้นทั้งหมดมาจากกัมพูชา
they use it illegal.
เรื่องนี้คนไทยรับไม่ได้
Mm.
ส่วนความคิดเห็นชาวโลกท่านถัดมาได้กล่าวว่า คนไทยรับเอาวัฒนธรรมบางอย่างมาจากขอม คนไทยประยุกต์ให้ดีและเหมาะสมกับตน แต่เขมรยังกล่าวหาว่าคนไทยเป็นหัวขโมยที่ขโมยที่ดินและวัฒนธรรมเขมรทั้งหมด
Okay.
เช่น ศิลปะ อาคาร นาฏศิลป์ โขน ประเพณี กีฬา เกม อาหารเครื่องแต่งกาย
Mm.
และอื่นๆ พวกเขายังอ้างว่าทั้งดาราไทย ลิซ่าแบ็คพิงค์ และบัวขาวนักมวยชื่อดัง เป็นชาวเขมร ความคิดเห็นชาวโลกท่านถัดมาจะเป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับ ชาวโลกท่านนี้ได้เข้ามาตอบคำถามที่ว่า ยกตัวอย่างวัฒนธรรมเขมรที่เคลมมาจากไทยมีอะไรบ้าง
Okay.
เขาได้กล่าวว่าเนื่องจากการศึกษาทางประวัติศาสตร์ที่ย่ำแย่ในทั้งสองประเทศ ซึ่งยึดหลักคำสอนในการส่งเสริมลัทธิชาตินิยม พลเมืองของทั้งสองประเทศจึงคิดว่าพวก เขาดีที่สุด
Yeah, this one again.
คนไทยอ้างว่าเขมรขโมยวัฒนธรรมของพวกเขา ทั้งๆที่อาณาจักรเขมรมีมาก่อนอาณาจักรสุโขทัยถึง
Wow, twelfth century.
สี่ร้อย ปี วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลอย่างมากมายจากอาณาจักรขอม
Hmm.
ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกัน แต่ระดับที่น้อยกว่า แต่นั่นก็เป็นความจริงบางส่วนเช่นกัน แต่ในระดับที่น้อยกว่าเขมรที่อ้างว่าไทยขโมยวัฒนธรรมและดินแดนของตน วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมเขมร
Hmm.
แต่ได้พัฒนาขึ้นเองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และได้รวมแง่มุมของวัฒนธรรมอื่นไว้ในละครของพวกเขา แต่สิ่งที่บอกว่าคนไทยขโมยดินแดนของเขมร น่าจะเป็นการเรียกร้องที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา เป็นความจริงที่ไทยได้ดินแดนจากอาณาจักรเขมร แต่ก็เสแสร้งเช่นกันในการสร้างอาณาจักรเขมร ชาวเขมรต้องขโมยดินแดนจากเจนละและละโว ซึ่งมีมาก่อนอาณาจักรเขมร นอกจากนี้ยังเป็นการเคลมโดยไร้ยางอายของเขมร อาณาจักรขอมเป็นอาณาจักรที่อ่อนแอและเสียดินแดนให้กับไทย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวโลก ชาวไทยรวมถึงชาวเขมร
Okay.
ที่มีต่อคำถามที่ว่ายกตัวอย่างวัฒนธรรมที่เขมรเคลมมาจากไทยมีอะไรบ้าง
Oh.
ท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับแอดมินด้วยนะครับ
Okay, very interesting.
แต่สำหรับตอนนี้เอง
Very interesting information here.
แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัส
Yeah, especially I was gonna say this makes me look where it throw goes way back to uh, things from the twelfth century. Uh, so this is very intriguing video.
ดี ครับ
I like this. Yeah, I like seeing these videos. And I think he touches touches on uh, this needs to be brought to the attention as well, uh, especially when it comes to uh, copyright infringement, uh, when they're using them on things, on books and stuff like that, and it makes money. That's where things become more of an issue, or can be made more of a bigger issue if they're taking original works to make profit off. So, uh, yeah, that is, yeah, that always can be a big issue. But uh, once more, I always love to see all your comments and giving your feedback of uh, what is true in this video, if it's all true. And yeah, but I really like these ones where they, they go back in the history and you see where things really started. Uh, and yeah, but it's as, as I just said before, uh, when it comes to Thailand, I feel that Thailand does have a lot of original work, and I can really, really respect that. And when it comes to the other side, I don't respect people who copy and steal and try and make money off other people's uh, and other countries' uh, cultures and style of, of different things. So I'm gonna leave it there. If you have any other similar videos from Thailand you want me to check out and do a reaction on, uh, and it's more than just doing a reaction video. I, I learn from these videos, and Uh, that's knowledge I can keep with me, and if I ever have conversations with people in real life about it, I can I can have somewhat of uh, knowledge from these videos. So I'm gonna leave it there. Subscribe for more Thailand reactions, and I'll see you in another one.